Hello, motherfucker.
มาอีดอก
มึงมาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่า
นี่เจอกูเจอกู
นี่ไอ้ควายมึงมาดูกูแล้วมึงจำไว้แล้วมึงมาดูกูแล้วกูจะทำให้มึงดูแล้วมึงอะไรควายจัดมานะควายมึงดูเตรียมตัวดูนะ
นี่อีดอกมั่นอะไรมึง เออนี่ก็มั่น นี่ก็มั่น เป็นไงล่ะ กูคือ DPS เวอร์เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้จะมาเล่น Lifeweaver นะคะ วันนี้เขาปรับมาใหม่เนาะ main เราก็ต้องเล่นอยู่แล้ว เราก็ต้องทำคลิปมาเล่นเนาะ ดูซิว่าเขาปรับแล้วดีมากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะคะ let's go นี่เราก็มาอยู่ในเกมแล้ว เราจะเล่น skin ดอกทองหรือว่า skin ดอกดาวเรืองกันแน่ มันเป็นดอกบัวค่ะหนู
Wow.
มาดูพี่บัว buff เวอร์จะเป็นยังไง โอ้ยกูยิงไปก่อนค่ะ โอ้ยมันฮิวเยอะนะเนี่ย75อีดอก อุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กระเทยกระเทยแอบกระเทยแอบ เออ มึงโดนตัดฮิวแล้วกูฮิวไงอ่ะ <laughs> นี่ก็กล้าไปเทียบกับเขาเนาะ เฮียหยุดจ้าแม่ ใจเย็นนะ เออ บัฟมาก็ต้องช่ำๆบัฟมาก็ต้องช่ำๆตายอีก ว่ามันตาย เขาโดนตัดฮิวอ่ะ แล้วเราไม่มีตัวล้างอ่ะ อีบัวน่าจะล้างได้นะเนี่ย คิริโกะไม่ได้ทำงานนะ ถ้าล้างได้ เอาสิ ฮิวโย ฮิว ก็ฮิว60เหมือนเดิม เพราะว่า ขี้เกียจชาร์จเยอะอีดอก สวย มาอีดอก
มึงมาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่า
นี่เจอกูเจอกู
นี่ไอ้ควายมึงมาดูกูแล้วมึงจำไว้แล้วมึงมาดูกูแล้วกูจะทำให้มึงดูแล้วมึงอะไรควายจัดมานะควายมึงดูเตรียมตัวดูนะ
นี่อีดอกมั่นอะไรมึง เออนี่ก็มั่น นี่ก็มั่น เป็นไงล่ะ กูคือ DPS เวอร์ กูเป็น DPS ค่ะ เนาะเยอะกว่าไมล่าอีก อีดอก ฮิวก็เยอะกว่าอีก โอ้แล้วเพื่อนติดเวอร์ สวยไมล่าตาย มันหนีอ่ะ อีดอก อุ้ยอีนี่โดนตัดฮิวแล้วว่า เอาดิ มันดูด มันดูด <laughs> ฮิว แป๊บเดียวเต็มแล้วว่าเห็นปะ กูทำหน้าที่เยอะมากนาดันไปลูกเดี๋ยวแม่ไปฮิวเอง มาสิถ้ามึงไม่มีฮิวมึงก็จะมาวัดกระสุนกับกูไหมล่ะ โอ้ยแล้วไม่ฮิวละแอนนา เฮ้ยอีแอนนามันเอ๋อหรอไม่ดูเพื่อนเลยนะอีดอกเหมือนแบบเมายาคุมอีดอกตอนเนี้ยมันเอ๋อ เหมือนแกล้งมึนแกล้งตีมึน แกล้งตีมึนเวอร์ อ่ะกวนตีให้แล้วก็เข้าสิ ยานาเอ๋อ เหมือนเมาจานิดนึง อ้าวตายได้ไงอ่ะอ๋อติดกับดักตายโง่ โอ้แม่ วาย วายแรงเกินแรงเกิน โอ้อันนั้นก็โอ้แบบใหม่แบบอุ๊ยแบบขึ้นมาได้เออแบบขึ้นมาได้ ใครมันอยู่หลังวะ มันอยู่ไหนอ่ะ นี่อีควายกูคือ DPS ค่ะ เอาดีเอาดี ไม่มีใครฮิวมึงนะ ไม่มีใครฮิวมึงนะไม่มีใครฮิวมึงนะ อีดอคิวกูก็เยอะอีเหี้ย ปรับมาคือ DPS เวอร์ ตายห่าไม้ไซอะไรมึง อีนี้อยู่ข้างบนแล้วกัน เลิศขอบคุณมากค่ะ ละลายเกาะมันดิอีดอก ว้ายหินลูกเบลเลอร์เลยอุกกาบาต อีบัวปรับมาใหม่ก็แอบอันติน้อยนิดนึง เขาจะได้ละไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น เออ อีดอกทองเอาเลย ไว้เกนจิมาทำเหี้ยอะไรอีดอก
Life protects life. Safety in numbers.
โอ้ยตายซับมันตาย นี่อีดอกเออเลิศกูคือ DPS ค่ะกูบอกเลย
พวกกระเทยตีอะไรกันนักหนาค่ะเลิกตีได้แล้วกลับไปนอนเถอะ
ว้ายชนะ โอ้โหไม่น่ากูดำอะไรขนาดนั้นนะ เก่งมากเพื่อนเก่งมาก
A few moments later.
มาละค่ะยังไม่เจอ map ที่เขาปรับใหม่เลยเนาะปูซานอะฝนตกอะฉันชอบ map นั้นนะเอาจริง skin ดอกทองเนี่ยมันมีความแบบเหลืองไปหมดเลยเนาะมันไม่จำเป็นต้องมีปืนทองก็ได้นะแต่ดอกอะดอกดาวเรืองไม่ก็ดอกทองนะอะ อ่ะกูนั่งเป็นเพื่อนอะกูนั่งเป็นเพื่อนอะ สวัสดีจ้ามึงจะไปได้ยังอีแกมึงจะไปได้ยัง
Safety in numbers.
โอเคฮิว กูโดนอะไรอ่ะ เกมนี้มีฮิวคนเดียวนะคะใจเย็นๆสัตว์เอ้ย อินรก ฮิวคนเดียวเป็นล้านหนึ่งละค่ะ
A familiar sting of failure. Better?
เอาไงล่ะ ยังไงก็ฮิวได้อยู่ยังไงก็ฮิวได้อยู่
You're better off with me.
ฮิวเรื่อยๆ ฮิว แบบแกล้งๆฮิวแกล้งๆโอเค
Safety in numbers.
อยู่ไหนวะ
Bounding forth.
นี่คือจะเล่นกับแม่งอยู่นี่แหละอีดอก เลิศเกนจิเล่นดีมาก สวยเกนจิ โอ้ ยายไมล่าเลิศ นี่เลิศกูเป็น DPS ค่ะเป็น DPS เนาะ กูนักแม่นหัวนะ ว้ายอีดอกอีเกนจิ <laughs> พามันขึ้นอีดอกอีดอกอยู่ๆก็แบบพามันลงพามันขึ้นมาอีแก่ เอาสิ อู้เลิศ อู้เลิศอีดอก เลิศนะ เลิศทีมกูมันเลิศ โอ้ชีไม่ต้องขึ้นชีไม่ต้องอันนั้นอีดอกชีตายก่อน โอ้ตาย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เออ เราแรกก็แอบตึงอยู่นะ จะมาปาอะไร นี่กูก็ดึงกลับ มาต่อที่เราที่สองเลยค่ะ อยู่ก่อนอยู่ก่อนอย่าเพิ่งยิง กูคือ DPS สาวค่ะ อุ๊ยอุ๊ยออยราคาดูคน ชื่ออะไรนะโลตัสใช่ไหมอีดอกเทสดีเทสโก้โลตัสเดี๋ยวมึง หนีไปไหนครับ จะหนีไปไหนอ่ะ นี่นะจะหนีกูไปไหนอีเมอร์ซี่มั่นเหรออยู่ก็บินมาอีดอก อ๋อมันบินมาจากอีนี่นี่ว่า โอ้โหนึกว่าจะตายให้กูแหม มัน damage กูมันคนละ อันนั้นกันค่ะ นี่อีดอกหัวแตกไปดีหัวแตกไปดีอีโลตัสเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงอุ๊ย อีเมอร์ซี่เล่นเป็น DPS แล้วค่ะอีดอก เอออะ โอ้ยระหว่างที่ฉันตายอ่ะต้นไม้ก็ทำหน้าที่อย่างปลอดภัยต้นไม้คือยามค่ะอีดอกส่วนกูก็คือคนรับใช้นั่นเอง อุ๊ย อีไหน อะไรมึงฮะจะมาแย่งบ้านกูตลกมากอุ๊ย อะไร อีเกจิฟันนะคะอีบ้าตลกมากชนะแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่น Lifeweaver เนาะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับสอนเทคนิค Lifeweaver เล่นยังไงให้โหด เล่นยังไงให้ตึงแบบตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวสุตินารี ตัวบัมพบุรุษตัวบัมพชนเนาะว่าเล่นยังไงเขาเล่นยังไงแล้วมันจึ้งขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเอา Lifeweaver เนี่ยไปลง rank เนาะสามารถติดตามที่ในไลฟ์ได้เลยนะคะ ทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์สำหรับ Overwatch 2 นะคะ มาดูกันนะ ว่าจะไปถึง top 500ไหม มั่นไหม โอเค แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย